ท่ามกลางผืนป่าอันกว้างใหญ่ที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ความงามที่ยากจะหาสิ่งใดเปรียบ ยังมีผู้คนกลุ่มหนึ่งที่ยืนหยัดอยู่เบื้องหลังความอุดมสมบูรณ์นี้ อี พี นี้จะพาคุณไปรู้จักชีวิตจริง ภารกิจ ความเสียสละ ของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าไม้ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง จังหวัดตราด
ที่นี่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างจังหวัดตราด เป็นสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และความสวยงาม แต่เบื้องหลังความสวยงามมีกลุ่มบุคคลที่คอยดูแลและปกป้องรักษา วันนี้เราจะพาไปเปิดโลกอาสากับผู้พิทักษ์ป่า อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง
เดี๋ยวเรากำลังจะไปลาดตระเวนกับพี่เฟิร์นแล้วนะคะ ไปดูกันว่าภารกิจแต่ละวันเนี่ยพี่เขาทำอะไรกันบ้างค่ะ
ภารกิจแรกของเราในวันนี้เป็นการเดินออกลาดตระเวนกับพี่ๆเจ้าหน้าที่เพื่อสำรวจและดูแลพื้นที่ป่าในเกาะช้าง ภูเขาที่เราจะไปเดินลาดตระเวนกันในวันนี้จะเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่ทางฝั่งซ้ายของเกาะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินเข้าไประยะทางประมาณ สองกิโลเมตรค่ะ ตามพี่เอเข้าไปนะคะ
นี่เป็นต้นจิก
อันนี้อะไรนะคะ
ต้นจิกครับ
ต้นจิก เอาไว้มันสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ก็ส่วนมากเขาจะประดับ แบบปลูกไว้ที่บ้านครับ พอมันพุ่มพุ่มสวยๆมันจะลม
อ๋อ อืมเขาก็จะออกอย่างนี้เลยใช่ไหมคะเป็นพวง
ครับใช่มันจะออกดอก เขาเรียกกันภาษาบ้านๆก็จิกนมยาน
อ๋อ แต่กินไม่ได้
กินไม่ได้
กินไม่ได้ นี่ก็จะเป็นต้นจิกนะคะ ที่พี่เขาให้ความรู้มา ระหว่างระยะทางก็จะมีพืชพันธุ์หลายๆชนิดที่พี่เขาจะต้องลาดตระเวนแล้วก็สำรวจว่าตรวจพบเจออะไรอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงจุดของยอดชมวิวจุดที่สองใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
เป็นจุดชมวิวที่สองต่อจากจุดชมวิวนู้น
อ๋อ อืม ก็คือเรามาสำรวจมาก่อนมาสำรวจก่อนก่อนที่เราจะ
ครับ
เปิดให้คนขึ้นมาใช่ไหมคะ
ก็ยังตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะ แต่อาจจะมีต่อไปอาจจะมีก็ได้
อืม อืมเราก็ต้องมาสำรวจนำร่องก่อนอย่างนี้ทุกที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือสำรวจว่า แบบถ้าถ้าเป็นในป่าจริงๆก็จะเป็นตรงไหนมีน้ำตกเราก็จะเราจะทำการ mark พิกัดไว้
อืม
แล้วก็นำเสนอในระบบข้อมูล
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวหรือว่าใครเนี่ยขึ้นมานะคะต้องดูพี่ๆเขาเนี่ยจะต้องสำรวจต้องดูอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะมีแผนเปิด
และหลังจากที่เราได้เดินทางออกไปสำรวจกว่าครึ่งวันแล้ว ยังได้ไปจุดชมวิวที่ยังไม่มีใครเคยได้ไป เราได้เห็นถึงความเสียสละและความลำบากในการออกลาดตระเวนแต่ละครั้ง ที่มีทั้งความร้อน ความเหนื่อย หนามที่แหลมคมระหว่างทางที่เป็นอุปสรรคให้พี่ๆ แต่ก็ยังเห็นถึงความเต็มใจของพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ยินดีจะทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อดูแลป่า
ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค เราจะเดินลงไปในเส้นทางเดิม
ใช่ทางเดิม
ระยะทางก็เท่ากับที่ขึ้นมาก็คือสองกิโลเมตรเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ภารกิจของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ ภารกิจต่อไปเป็นการเดินทางไปสำรวจพื้นที่ท่องเที่ยวน้ำตกคลองพลู นำทีมสำรวจโดยพี่เฟิร์น ที่จะเป็นผู้นำในการเดินทางครั้งนี้ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หลังจากที่เราเดินทางออกมาจากป่า เพื่อที่จะไปต่อที่น้ำตก ฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนัก ทำให้เราต้องรอให้ฝนเบาลงก่อน โดยที่ไม่รู้ว่าจะหยุดตอนไหน
อันนี้เรากำลังจะเดินไปที่ไหนนะคะพี่เฟิร์น
อ่าแล้วเข้าหัวน้ำตกอ่าคลองภู
อืม ตอนนี้ฝนก็กำลังตกแต่ว่าเราก็ต้องไปใช่ไหมคะ อันนี้เรากำลังจะเดินไปที่หัวน้ำตกคลองพูนะคะ ไปปฏิบัติภารกิจอะไรคะ
อ่าลาดตระเวนเชิงคุณภาพ Smart Patrol
เพื่อที่จะเก็บข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ว่าเราจะเจออะไรต่างๆนานาเราต้องเก็บเป็นข้อมูลทุกอย่าง เช่นเจอต้นไม้
อืม
เราจะวัดขนาดความโต ขนาดความสูงเราจะใช้คำว่าประมาณเอาแล้วก็ชนิดของไม้
อืม อืม ระยะทางนี้เราจะเดินประมาณกี่กิโลคะ
ก็เอาสักสองกิโล
สองกิโลนะคะ เรากำลังจะเดินไปเก็บข้อมูลโอ้โห
เก็บไปเก็บข้อมูลพันไม้
เรากำลังจะเดินไปเก็บข้อมูลพันไม้นะคะ แต่ตอนเนี้ย พี่เขาไม่หอบเลยอะ ทำยังไง ไปค่ะทุกคนเราต้องสู้นะคะ เพราะว่า เรามาเปิดโลก ของพี่ๆโอ้โหไปเร็วมาก เรามาเปิดโลกของพี่ผู้พิทักษ์ป่านะคะ เราก็ต้องสู้ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นหัวน้ำตกที่เราเดินข้ามมาระยะระยะทางประมาณกี่เมตรอะคะ
อ่าหัวน้ำตก อ่าห้าร้อยเมตร
ประมาณห้าร้อยเมตรที่เราเดินมานะคะ จะถือว่า ลำบากพอสมควรแค่ห้าร้อยเมตร แต่ว่าพี่เขาเดินกันเกือบประมาณกี่กิโลคะสิบกิโลถึงไหม
อ่าจริงๆแล้วหลักๆก็สี่โลต่อวันต่อเส้น
อืม วันนี้เราเข้ามาเก็บเราก็ได้ข้อมูลไปเป็นมูลของพังพรใช่ไหมคะ
ผสม อ่ามูลทองพรแล้วก็ชนิดไม้ต่างๆ
อืม
พันไม้ต่างๆ
อืม ก็จะได้เห็นเลยว่าพี่ๆถึงว่าถึงแม้ว่าฝนจะตก พี่ๆก็ต้อง
ก็ก็ต้องไป
ต้องไปอยู่ดี
อ่าภารกิจต้องไป
อืม จริงๆพี่ๆเขาไปไกลกว่านี้ แต่ว่าอันนี้เพื่อความปลอดภัยของพวกเราด้วย แล้วก็ด้วยเวลาด้วยนะคะ
ใช่
เราก็ต้องมาเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ไหนนะคะ
อ่าอ่าบริเวณใกล้หน่วยกชสองคลองสน
อืม เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เออ
ไปถึงจุดพักที่ที่เราจะหยุดพักกันนะ
เราจะไปตรงคลองสนนะคะ ตอนนี้ฝนไม่หยุดตกเลยนะคะ ตั้งแต่เราเดินเข้าไปจนเราเดินออกมา เราใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
อ่าเป็นชั่วโมงนะเป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมง เราเดินไปกลับเนี่ยเป็นชั่วโมงระยะทางก็
เป็นชั่วโมง อ่าสองกิโล
สองกิโลนะคะ
และตอนนี้ฝนได้หยุดตกลงมาแล้วนะคะ เราได้เดินทางมายังจุดตั้งแคมป์ค้างแรมของเราในคืนนี้ พี่ๆเจ้าหน้าที่กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์ค้างแรมและพื้นที่สำหรับทำอาหารเย็นค่ะ
ตอนนี้เราจุดไฟมาประมาณกี่นาทีแล้วคะพี่
เป็นสิบนาทีแล้วมั้ง
ประมาณสิบนาทีได้แล้ว ปกติจุดยากขนาดนี้ไหมคะตอนที่อื่น
ก็ถ้าฝนตกก็จะเป็นอย่างเงี้ยจุดยากเลย
ถ้าฝนตกก็เป็นอย่างนี้ปกติใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเจอสถานการณ์ที่ไฟจุดยากแล้วก็มันจะเริ่มมืดลงมาเรื่อยๆนะคะ พี่เขาช่วยกันตั้งแคมป์เสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมา ช่วยกัน ทำให้ไฟมันติด แล้วอันนี้คือลำบากไหมคะเนี่ย มาทำ
มันก็ไม่ลำบากครับมันเป็นแบบเราอยู่ใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
ประจำวันเราเข้าป่าอยู่แล้ว มาในด้านนี้
แล้วช่วงแรกๆอะค่ะที่มา
ช่วงแรกอาจจะมีปรับมีอะไรกันบ้าง
ตอนนี้ข้าวได้แล้วเหรอคะ
เนี่ยลองชิมไหม ร้อนนะ
ตอนนี้ข้าวได้แล้วนะคะ ได้ที่แล้วเหลือ
ข้าวก็จะประมาณนี้
กุนเชียง
และในระหว่างที่พี่ๆกำลังเตรียมอาหารเย็น เราได้นั่งพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการใช้ชีวิตในป่า การตั้งแคมป์ทำอาหาร หรืออุปกรณ์ที่พี่ๆจะต้องเตรียมไป ทำให้รู้ว่าหน้าที่ของผู้พิทักษ์ป่านั้นจะต้องมีใจรักในหน้าที่นี้จริงๆ เพราะการใช้ชีวิตในป่านั้นไม่ได้ง่ายเลย
เดี๋ยวเราลองไปชิมข้าวแล้วก็กับข้าวที่พี่ๆเขาทำกันนะคะ
เผ็ดเพราะว่าหนึ่งกะเพราอ่ะ
ว่ามันจะเป็นยังไง
ฮะ
อันนี้เป็นกับข้าวที่ทำในป่าเลยนะคะ ไม่มีแก๊สไม่มีอะไรทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นข้าวที่พี่ๆเขาหุง อันนี้เป็นปลากระป๋อง
อ่ะคุณเชียงหยิบหยิบคุณเชียงไปเลย
กุนเชียง หยิบไปเป็นอันเลยเหรอคะ
เออส่วนมากจะเราจะทำแบบ
นี่
กี่คนเราจะ
นี่กุนเชียง
ตัดให้เผื่อพอดีคน
อ๋อ ก็คือหนึ่งอันจะพอดีกับหนึ่งคนใช่ไหมคะ
ใช่ บางทีไปหกคนเราก็จะเอาประมาณสามอัน
หกอัน อ๋อ เอาสามอันแล้วก็แบ่ง
สามอันแล้วแบ่งครึ่ง
อ๋อ อันนี้เป็นข้าว กับปลากระป๋องที่พี่ๆเขาทำ
ของยังร้อนอยู่
อืม อร่อยเหมือนกิน แต่ว่าหนูไม่ค่อยกินเผ็ดอ่ะ
อ๋ออันนี้เผ็ดไปใช่ไหม
อืม ได้ แล้วก็เป็นกุนเชียง อุปกรณ์อันนี้คืออุปกรณ์ที่พี่เขาต้องพกขึ้นไปจริงๆนะคะ
หลังจากที่ทานอาหารเย็นไปนั่งคุยกับพวกพี่ๆไป ก็ถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายกันเข้านอน ซึ่งคืนนี้เราจะพักค้างแรมกันในป่าจริงๆเป็นครั้งแรก และในวันพรุ่งนี้เรายังมีอีกภารกิจสุดท้ายรออยู่
อันนี้ก็จะเป็นที่นอนของเราในคืนนี้นะคะ เราจะต้องนอนในนี้ ก็จะเป็นเป เปแบบนี้ เปกว้างๆ เปกว้างมากเลยทุกคน ถ้าอากาศเย็นๆก็น่าจะสบายนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติมันร้อนหรือว่ามีฝนอะไรเงี้ย พี่ๆเขาก็จะลำบากหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะนอนเต็นท์นี้กัน ในคืนแรกๆเนี่ยพี่เขาจะยังไม่อาบน้ำแบบเป็นกิจวัตร ก็จะเป็นใช้ทิชชู่ในการซับชำระร่างกาย วันนี้เราก็จะทำตามพี่เขาก็คือเราจะไม่อาบน้ำแล้วเราก็จะนอนเลยไปเจอกันพรุ่งนี้
และก็เดินทางมาถึงภารกิจสุดท้ายของเราในวันนี้ จะเป็นการลาดตระเวนทางทะเล ซึ่งเป็นการล่องเรือไปรอบหมู่เกาะช้าง เพื่อตรวจเช็คความเรียบร้อยบริเวณทั้งหมดของทะเล
ส่วนใหญ่จะเป็นการ
แต่ในขณะที่กำลังลาดตระเวนนั้น พี่ๆได้เจอกับชาวประมงที่ทำผิดกฎของอุทยาน เราจึงได้เห็นการทำงานจริงๆของพี่ๆ ในการจับปรับตรวจสอบชาวบ้านหรือคนนอกเกาะที่เข้ามาทำผิดกฎในหมู่เกาะช้างแห่งนี้
อ่าเพราะเดี๋ยวคนอื่นเห็นเนี่ยมันก็จะเอาอย่างหรือจะเรามาดำเนินการเนี่ย นะ แล้วถ่ายรูปไว้
ซึ่งในระยะเวลา สองวันหนึ่งคืนที่ได้อยู่ร่วมกับพี่ๆนั้น มีทั้งความสนุก เหนื่อย ร้อน แต่ทำให้ได้รู้เลยว่า อาชีพที่หลายๆคนอาจจะมองข้าม หรือไม่รู้ว่าพวกเขาทำอะไรบ้าง ในครั้งนี้เราได้พาทุกคนมารู้จักกับพวกเขา นั่นก็คือ ผู้พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง
วันนี้เราได้เห็นการปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิทักษ์ป่าที่เผชิญทั้งความอันตรายและความท้าทาย เพื่อรักษาผืนป่าเกาะช้างแห่งนี้เอาไว้ ความทุ่มเทและความเสียสละของพวกเขาเป็นกำลังใจหลักที่ทำให้ผืนป่าแห่งนี้ยังอยู่ แต่การรักษาป่าไม่ได้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของคนทุกคน วันนี้รายการอาสาเปิดโลกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ